แล้วก็มาต่อกันนะครับกับ Round 2 นะครับ
คล้ายๆเราเบเกอร์ป่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไอสัตว์เขาไม่ได้อ่านว่า Lawbreaker เขาอ่านว่า Lawbreaker
หรือว่าเรา
ไอ้เหี้ยกวนตีนไอ้สัตว์
ก็ไม่ออได้ยินก่อนนะ
ต้องทำไมวะ
เฮ้ยอันนี้มันตากูไม่ใช่เหรอ
อะไรตากู
ดูโม่อะ
เออเหี้ยตายโอ๊ตด้วยไม่โอ๊ตได้ยิงก่อนโอ๊ตมันโกงว่ะ
ไอ้เหี้ยกู
This isn't the way to win prizes.
อ๋อ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เฮ้ยจะหมุนล่มดิน้ำมันก็ท่วมดิสัส
ไอ้เหี้ยกดอะไรดูแผนที่ไอ
เฮ้ยเร็วๆ6 วิ 5
Clock's ticking.
เรามาเสี่ยงดวงกันเลยดีกว่าวะ
ไอ้เหี้ยน้ำท่วมดิโอ๊ตดิห่า ดูน้ำแม่งสูงขึ้นมาเลยสัส เอาไปตาใครวะ เฮ้ยตา
กูไอ้กูอ่ะกูทำไมมึงอยู่
กูดอมไมโล
มึงใกล้กูงั้นน่ะ
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ชิดกันอย่างเงี้ย
เฮ้ยกูอย่ามันโกงมันเกรียนเล่นอย่างนั้นน่ะ
เอาเลยเนี่ยเอาเลยเนี่ยกูตบเลยกูตบเออนั่นแหละ ตายที่แล้วมันทำมึงเอาไว้เยอะเว้ยเอาคืน กูไม่สูงสิงกับใครนะเหี้ยขึ้นที่สูงด้วย
Wow, that makes me feel good.
อ้าวอยู่ที่ สูงอยู่แล้วด้วย
For sure.
มึงอย่าหมุนนะ
สบายตัวเลยจ้ะ
หมุน
สบายตัวอย่างเงี้ย เรียกฝนเรียกฝน
โอ้โหกูดเบียร์ข้างล่างมึงอะ
เฮ้ยมีคนจมน้ำมีคนจมน้ำ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ตาย
เฮ้ยใครตายวะเมื่อกี้
ตายสองคนมึงกับกู
โอ้ยเนี่ยจมน้ำกันบานนะ
เอาดิ
เฮ้ยพอแล้ว
หายไปมีกี่ครั้ง
เอาดิสัตว์
หายไปกี่ครั้งอะ
ไปหมดแล้ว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 
ไหนบอกเล่นด่านที่ไม่มีน้ำไงเฮียแล้วมึงเรียกน้ำขึ้นมา ขนาดนี้ทำไมวะ
No help from the audience, please.
มึงอะเริ่มก่อนทำไมวะ
เฮีย
เอาไอ้ที่กูหมุนหาใครไม่เจอเลยวะ
เอาแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเอาแล้ว หาแล้ว
I'm going to have to push for an answer.
ไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้ว 4 3เฮ้ยยิงทันด้วย โอ้ไม่โดนเฟลเลยมึง เฮียแล้วก็บ่นเดี๋ยวยาวด่าน ที่มีน้ำ
Maybe you're wearing your hat too low.
มีน้ำไอ้สัส
อยู่แล้วว่าเสียวเลยกู
ตัวเองหมุนน้ำมาเฮียล้นเลยสัสนี้ แน่ใจว่าจะยืนอยู่เนี้ย เป็นกูจะเดินหาที่ปลอดภัยก่อน
I've been doing nothing. Do, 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 do.
เฮ้ยเฮียเลยกูด
เออ
ปาไปไหนวะ
ทดสอบ
ทดสอบเลย ทดสอบตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้ว กู
You wearing hobbles, son?
ไอ้ขึ้นบันไดด้วยวะ <laughs> ยังเพิ่งรู้แต่เอ้ย
เยี่ยมมาเกียน
ไอ้เกียนอะไรไม่เคยเกียน
น่าคุณนะหรือคุณรู้จักกัน
กูเคยเกียนมันที่ไหนโอ๊ต
Ahem.
หาทางหนีที่ไล่กันไหม อ๋อโหลดลงนี่ได้เลย
โหลดนะ
เนี่ยวาร์ปเข้าวาร์ปไง
ว้าเข้ามา
ไม่เอาว้าเดี๋ยวมันไปโผล่แถวไหนไม่รู้จัดลงนี่ มันเดินเข้ามุมเนี่ยเรียบร้อยโอ๊ตสบายตัวแล้ว เย้
ถ้ามึงไม่หมุนน้ำมึงก็ไม่ตาย
เออใช่
กูพูดจริงนะเว้ยตอนเนี้ย
ที่ไม่จบคนเร็วเลยนะ
นี่ไงตัวทำไมกูเหลือขีดทำไมกูเหลือขีดเท่าไหร่ละ
เยี่ยเบียร์ไง
พี่โอ๊ตมันหมุนดาวรอบสองอ่ะ
เอาดิกูด
โอ๊ย
กูเหลือตัวสุดท้ายอ่ะ
จะจบแล้วล่ะ
ถ้าตัวเดียวก็จบอ่ะ <laughs> ล็อกเป้าเลยด้วยอ่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่โอ๊ต
เฮ้ยกดอะไรวะ
เออเออ เออเออ
เหี้ย
This isn't the way to win prizes.
ยิงเลยเอาเลย
เรียบร้อยอ่ะจบแล้วกูจริง เออตกน้ำ <laughs> เราไม่โล่ตายอย่าง รวดเร็ว
กูด
แล้วแต่เราจะเล่นทางไหนตาหน้าก็ว่าอีกที
มีเข้ามาตา
เหี้ยไอ้เหี้ยทองนี้ ไอ้เหี้ยอย่างนี้กูสบายตัวเลยเหี้ย
ลง
มีหยอดอะไรออกมาอีกอะ
ลงลง
ไม่เอาไอ้เหี้ย
คิดให้ดีนะ
เกมหน้ามึงเอาล่มบอกมา ละ
Howdy, partner. This isn't in the script.
เกมหน้าจะตัดสินกันด้วยบาซูก้า
เออ ตายวะ ไม่ตาย
เกมหน้านะครับ Final Lap นะครับ
Nice shot, son.
เอ้ยเฮีย Final Lap ไปใช่ เฮียพูดเป็นรอบแข่งรถเลยเฮีย Final Round รอบหน้าเราจะตัดไอเทมทุกอย่างออกแล้วเหลือเพียงแค่บาซูก้าอันเดียว กับ Fire หมัดกากนะครับ เพื่อวัดฝีมือกันไปเลย ว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน
No help from the audience, please. What
อะไรโอ๊ตโอ๊ตทำอะไรกูมีอีกเยอะ
feisty contestant!
โอ๊ตจบแล้วโอ๊ตสู้ไม่ได้
ของนี้ต้องลองอ่ะเบียร์
เฮ้ยยังเหลือเยอะกว่านิดนึง คนล่อเป้าอ่ะมึงทำเงี้ย
ฝีมือการยิงเป็นไงวะ
มือพระการนะ
Howdy, partner.
มึงล็อกที่อะไรล็อกที่ดี
เป๊ะเลยมุมเนี้ยเนี่ย แล้วยิงออกข้างนี้นะ
โอ้ยมันจะได้
มันจะยูเทิร์นกลับมาอย่างเงี้ย
โคตรเหี้ยเลย
บอกแล้วเหี้ยมือพระการนะ
อะไรวะโค้ด
ไม่ได้เลย แต่
เหี้ย
เฮ้ยอะไรมึงอะไรเฮ้ยโอ๊ต โอ๊ตทำอะไร
ต้องไล่เก็บเหี้ย
เฮ้ยตกน้ำไว้จ้ะ อะไรอะไร ซูมซูมซูมไม่ตกหรอก น้ำ อ่ะ
No help from the audience, please.
เฮ้ยยังไม่ตกน้ำ
เหี้ยไม่ตกตรงนี้
พลาดแล้วอย่างเงี้ยโดนพลาดอย่างงี้โดน หมด โอกาสแก้ตัวแล้วโอน
And here's your special prize.
มึงจะทำไงให้กูตกเนี่ย
โอ้ไม่ยากเลยจะให้มึงตกเลยจัด อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
ยิงมันเลยน้องพี่รออยู่
เอาไงดีวะ
เฮ้ย
แกบินแกบิน
Hello?
ไปแล้วบินไปแล้ว
<laughs>
เอ้ยโอ้ย บินเลยจะไม่ตกวะ ไม่ตกก็เสียหายอ่ะโอ้เสียหายอ่ะ โอ้ย75
นี่ไม่ว่าเนี่ยด่านหาดคาร์บอย ไม่มีน้ำมีแต่บาซูก้าเอ้ยมีแต่ลูกซองเลยหมดเลย
อยากเล่นด่านที่มันใหญ่ๆอ่ะแบบไกลๆแล้วยิงบาซูก้าแข่ง อะไรปาไปไหน
ไม่มีเวลานะไม่แกะมีเวลาเลย
อ๋อหาไม่เจอหาไม่เจอ ไอ้เหี้ยเจอแล้วจัด
ตีวงก็ได้เลย
เฮ้ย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 ซุปเปอร์แกะ
ลงมา
ไอ้เหี้ยโอ้เต็มหน้าเลยนะโอ้ยจะตกน้ำด้วย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วไงสัตว์เหลือตัวเดียวเท่ากันแล้ว
เอาละเบียร์ทีนี้มึงจะบินยังไงล่ะ นี่จะยิงกูยังไง
วัดกันที่ช็อตนี้เลยสัตว์กูไม่ตายมึงก็ตายไอ้เหี้ย
เบียร์อิชอัพ แกะไม่มีแกะไม่มีแกะไม่มี
ไป save ก่อนดีกว่านี่ต้องอย่างงี้
ไม่วะ
ทำมาเรียน
ทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้เลยสัตว์
อยู่ได้กี่ turn วะ
เออเรียบร้อยสบายตัวกูไม่ทำอะไรแล้วอยู่เงี้ย
อยู่ได้กี่ turn
บาซูก้าสักหนึ่ง นัด
Shoot, Luke, or give up the gun.
ตัดไว้ทันวะอยู่ไหนวะ ช่างแม่งไม่ทันไม่ยิงก็ได้วะ เอาเด้มึงทำอะไรกูได้เอาเด้
ก็เดี๋ยวดู
จะถัดไปตีอย่างเดียว จะถัดไปตีเลย
เฮ้ยอย่าแนะนำดิ
ตีจะล่วงแล้วมึงจะถัดทันอ่ะ
เฮ้ยกูจะพูดดิกูจะพูดแบบนั้นกู
ถ้ามึงจะถัดทันอ่ะมึงก็ตีล่วงแล้ว
เฮ้ยกูจะพูดแบบนั้นดิ
มันน่ะ
เหี้ยไกลไปสัตว์กู
No help from the audience, please.
มาไกลไปกูไกลไป เฮ้ยมันไม่โดนกูหรอก
เราก็เยอะยิงไม่ยิงเหอะเดี๋ยวจะหมดเวลา เดี๋ยวมีล็อกเฉียงๆเนี่ย
ก็ติดลูกโป่งอยู่ดีอะ
บอกให้เจ๊ถัดยิงมันมึงไม่เชื่อกู
มันจบ แล้วโอ๊ต
Maybe you're wearing your hat too low.
รอบนี้กูเอาแน่มึง อยู่ไหนโอ้ยอยู่
เฮ้ยแอร์สไตล์ก็ล่วงแล้วเบียร์อยู่ตรงนี้
เห็นแล้ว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  ไหนวะ อยู่นู่นใช่ไหม ดูระดับการยิงบาซูก้าแบบมือประ กัน
Howdy, partner.
กู
ที่อยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิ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 
โดนเหรอ อ๋อเป็นแผนใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่โดน damage ไอ้ห่าไอ้โดนเว้ยโดนเว้ยนิดนึง
ลดเรื่อยๆ
แต่โดนพิษด้วย
ไอแอร์ ล็อกเป้าก็ตายเดียว ไม่ถูกทาง
เฮ้ย10เว้ย10เว้ย10 9 8 7 ไอ้6เว้ยไอ้ไม่ถึงไม่ถึง5
เดินกลางน้ำก็ตาย
4 3 2 1 0
เฮ้ย
เยี่ยมตาจะแท็กบินมาไง
If you're
จะได้เลยมึงเป็นไงล่ะ
แพ้กี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้ fail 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 ตาหน้านะครับ เราจะวัดกันแบบ ฝีมือต่อฝีมือเลยดีกว่า
ไม่ได้หรอกป่ะได้แต้ม